สนับสนุนโดย lenovo iTrueMart
สวัสดีเพื่อนๆชาว SpecPhone ที วี ทุกคน วันนี้ขอแนะนำมือถือสเปคสุดคุ้มราคาไม่เกิน หกพัน บาทนะฮะ แถมมีแรม สาม กิกะไบต์ อันแรกเป็น wiko UFeel ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยเป็นมือถือที่มาพร้อมกับสเปคตัวเครื่องแบบครบเครื่องครับ ทั้งขนาดหน้าจอที่ใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียดแบบ เอช ดี แรมที่เยอะพอสมควรนั่นก็คือ สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิกะไบต์ครับ แถมรองรับการใช้งาน micro เอส ดี สูงสุด หกสิบสี่ กิกะไบต์อีกด้วย รวมทั้งแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานตลอดวันอย่าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์มาพร้อมกับ Android หกจุดศูนย์ Marshmallow ตัวที่สองเป็น asus Zenfone Go ที วี ครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมความสามารถในการรับชมทีวีดิจิตอล พร้อมกับสเปคตัวเครื่องที่เน้นในเรื่องของความคุ้มค่าในแบบฉบับของ asus ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี แบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หน่วยความจำภายในครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ แรม สอง กิกะไบต์ ใช้ ซี พี ยู Snapdragon สี่ศูนย์ศูนย์ แบบ Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ตัวที่สามเป็น lenovo ไว เค ห้า Plus ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จอ ห้าจุดห้า นิ้วความคมชัดสูง Full เอช ดี ซี พี ยู มาพร้อม Snapdragon หกหนึ่งหก แบบ Octa Core ความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะฮะ เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับมือถือระดับกลางราคาหลักหมื่นกลางๆได้เลย แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน สิบหก กิกะไบต์ กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ปิดท้ายกันด้วย huawei จี อาร์ สาม ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเช่นกัน หน้าจอ ห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี ครับ ซี พี ยู MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดห้าสาม แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน สิบหก กิกะไบต์ครับ แบตเตอรี่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์มาพร้อมฟีเจอร์สแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกตัวเครื่องแถมยังสามารถใช้งานได้ถึงแม้ว่านิ้วมือจะเปียกน้ำอีกด้วย และนี่ก็เป็น สี่ รุ่นสุดคุ้มครับที่ทีมงานนำฝากกันครับ เพื่อนๆมีรุ่นไหนในใจก็กด Subscribe SpecPhone ที วี ใน YouTube แล้วเข้ามาบอกกันหน่อย สวัสดีครับ